หมี่กะทิแบบอุบลนะคะ ผักสลัดของเรานะคะ ก็แบบว่ายังคงเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะทานแล้วค่อยมาตัดเนอะก็วันนี้นะคะ เราจะตัดเอาไปทำหมี่กะทิทานกันนะคะ เป็นผักแกล้มเห็นไหมและการตัดนี่คือต้องตัดเช้าๆนะคะ เขาจะได้แบบไม่ขม เพราะว่าเนี่ยความขมมันจะอยู่ที่ยางเลยเนาะเราต้องไปแช่น้ำให้มันแบบ หายขมนะคะล้างแล้วก็แช่น้ำ นี่มือหนึ่ง นี่ ใส่ขาราคากระถุงงอกหน่อยนี่แบบนะมีกะทิสไตล์อุบลนะ วันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะ มี สาวอุบลมาทำให้ทาน ใส่เป็นกะทิเนาะใส่ไก่สับมาค่ะ แล้วก็ใส่พวกถั่วลิสงอะกับถั่วซีกสีขาวอะค่ะ มาตำๆอะค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำกะทิอะก็อร่อยดีนะ มันจะแบบเผ็ดๆหวานนิดนึงแล้วก็แบบนัวๆอะ